สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีพับเหรียญโปรยทานนะคะ ดอกดาวกระจายค่ะ วันนี้ใช้ริบบิ้นเบอร์ 2นะคะ ทั้งหมด 4 เส้น ความยาวอยู่ที่เส้นละ 30 เซนติเมตรค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทั้งสองด้านให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเรียงทั้ง 4 เส้นให้เสมอกันค่ะ นี่ค่ะ เราประกบแล้ววัดครึ่งที่กึ่งกลางของเส้นค่ะ วัดได้แล้ววางลงไปเลยนะคะ พับลงไปค่ะ จับขึ้นมา1เส้น เส้นที่2ค่ะ เอามาคล้องเส้นที่1เส้นที่3ค่ะ เอามาคล้องเส้นที่2ค่ะ เส้นสุดท้ายค่ะ เส้นที่4จับตรงรอยพับสอดมาจากทางซ้าย สอดผ่านเส้นที่1มา ดึงเส้นริบบิ้นเส้นสุดท้ายให้กว้างๆค่ะ กางออก รวบปลายหางของเส้นที่3ใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้ให้ใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นเส้นสีขาวจากด้านบนพับลงมาค่ะ สีเหลืองจากทางขวามือพับมาทางซ้ายค่ะ สีขาวจากข้างล่างพับขึ้นด้านบนค่ะ สีเหลืองจากทางซ้ายสอดผ่านมานะคะทางขวา เสร็จแล้วดึงให้กระชับทุกเส้น หลังจากนั้นบีบกดลงไปที่ฐานค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราทำเส้นที่อยู่ทางด้านซ้ายหรือเส้นที่สั้นกว่าค่ะ นี่ค่ะ เส้นริบบิ้นนะคะ เส้นริบบิ้นเส้นที่เราทำให้พับไปทางด้านหลังของเส้น ปลายริบบิ้นเราชี้ออกมาทางด้านซ้ายค่ะ นำกลับมาทางขวาค่ะ พับกลับลงมาด้านล่างหนึ่งรอบค่ะ นี่นะคะนำกลับมาทางขวา พับปลายริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างหนึ่งรอบค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีเหลืองค่ะ ดึงออกมาค่ะ เราจะได้ปลายริบบิ้นนะคะ หรือกลีบดอกที่แหลมๆอย่างนี้นะคะ ต่อมาเส้นที่2ค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไป เส้นสีเหลืองค่ะ พับเส้นริบบิ้นให้ชี้มานะคะ พับเส้นริบบิ้นไปทางด้านหลัง มันจะชี้มาทางซ้าย ให้นำกลับมาทางขวา พับปลายริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีขาวค่ะ ปลายริบบิ้นชี้ออกมาด้านล่างดึงออกมาค่ะ นี่ค่ะ จะได้กลีบดอกแบบนี้ค่ะ ต่อมาเส้นที่3ค่ะ เส้นนี้ค่ะ พับเส้นริบบิ้นนะคะมาทางด้านหลังของเส้น ปลายริบบิ้นชี้มาทางซ้าย นำกลับมาทางขวา พับกลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีเหลืองค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ นี่ค่ะ เส้นต่อมาเส้นที่4ค่ะ เส้นนี้ค่ะ พับเส้นริบบิ้นไปทางด้านหลังของเส้น ปลายริบบิ้นชี้ไปทางซ้าย นำปลายริบบิ้นกลับมาทางขวา ม้วนปลายริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีขาวค่ะ นี่นะคะ เส้นสีขาว เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราดึงออกมาค่ะ ต่อมาจะเป็นการเก็บฐานนะคะ เริ่มจากเส้นสีขาว เอาสีเหลืองนี้หลบมา เราจับปลายริบบิ้นนะคะ พับกลับลงมา สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีเหลืองเลยค่ะ ดึงปลายริบบิ้นออกมาค่ะ นี่ค่ะ ต่อมาเส้นที่2เส้นสีเหลือง เส้นนี้นะคะ เอาเส้นสีขาวนี้หลบมา พับเส้นริบบิ้นมาทางขวา พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีขาวค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกมาด้านล่างค่ะ ดึงออกมาค่ะ ต่อมาค่ะ เส้นที่3ค่ะ เส้นนี้ค่ะ เอาเส้นนี้หลบมา พับเส้นริบบิ้นนะคะ มาทางขวามือ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีเหลืองค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ ต่อมาเส้นสุดท้าย พับเส้นริบบิ้นมาทางขวา พับปลายกลับลงมา สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีขาวค่ะ ดึงออกมาค่ะ ฐานด้านล่างเสร็จแล้วให้เราพลิกกลับขึ้นมาค่ะ เส้นสีขาวนะคะ พับไปทางด้านหลังของเส้น นำปลายริบบิ้นกลับมาทางขวาค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีเหลืองค่ะ ปลายริบบิ้นชี้ออกมาด้านล่าง ดึงออกมาให้กระชับค่ะ นี่ค่ะ เราจะได้แบบนี้นะคะ ต่อมาเส้นที่สอง พับเส้นริบบิ้นมาทางด้านหลังของเส้น ปลายริบบิ้นชี้มาทางซ้าย นำกลับมาทางขวาค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาด้านล่าง สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีขาวค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกมาด้านล่างดึงออกมาค่ะ ต่อมาค่ะ เส้นที่สามเส้นนี้ค่ะ พับเส้นริบบิ้นมาทางด้านหลังของเส้น ปลายริบบิ้นเราชี้มาทางซ้าย ให้นำกลับมาทางขวา พับกลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีเหลืองค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ ต่อมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นสุดท้ายเส้นสีเหลืองเอาสีขาวนี้หลบนะคะ พับเส้นริบบิ้นมาทางด้านหลังของเส้น ปลายริบบิ้นเราชี้มาทางด้านซ้าย นำกลับมาทางด้านขวา พับปลายกลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีขาวค่ะ ปลายริบบิ้นชี้ออกมาด้านล่างดึงออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาเริ่มจากเส้นนี้ค่ะ เอาเส้นนี้หลบมา พับเส้นริบบิ้นนะคะ มาทางขวา พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีขาวค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกมาด้านล่างค่ะ นี่นะคะ ปลายริบบิ้นทะลุออกมาแล้วดึงออกมาเลยค่ะ ต่อมาเส้นที่สองเส้นสีขาวเอาสีเหลืองนี่หลบมาค่ะ พับเส้นริบบิ้นนะคะมาทางขวามือ เราพับปลายกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีเหลืองค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกมาด้านล่างดึงออกมาค่ะ ต่อมาคือเส้นสุดท้ายเส้นนี้ค่ะ เอาเส้นนี้หลบมา พับเส้นริบบิ้นมาทางขวามือ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีขาวค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกมาด้านล่างดึงออกมาค่ะ ดึงออกมานะคะ ต่อมาเส้นสุดท้ายค่ะ เส้นสีขาว พับเส้นริบบิ้นนะคะมาทางขวา พับปลายริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีเหลืองค่ะ ดึงปลายริบบิ้นออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งหมด2ด้านค่ะ ทีนี้จะเป็นการตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ ตัดให้ชิดขอบเลยนะคะ ทั้ง8เส้นค่ะ นี่ค่ะ ที่มันยื่นๆมาเราก็ยัดออกเข้าไปเลยนะคะเนี่ยค่ะ มือดันๆเข้าไป เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ